เล่นอะไรดีวะ
นี่ตัวอะไรมันได้เล่นอีกอะ
ตัวอะไรวะหมาชี่นี่แม่งมันจริงว่ะรับประกันเลย
เดี๋ยวก่อนเฮ้ย
มันจริงมันจริง
เดี๋ยวนะ
กูจะเล่นบีดมาสเตอร์
อ้อยเข้าสักที
เป็นน้าเข้าเกม
ให้นากูอยู่กับมึงนี่
ไอ้คือไม่ใช่มึงอ่ะไอ้เหี้ยไอโอ๊ตชื่ออะไรนะไอโอ๊ตเข้าเกม
<laughs> อยู่กับมึงนี่เฮ้ยพวกกูอยู่กับมึง
กูจะเล่นเกมอะไรเดียเอ้ยกูจะเล่นตัวอะไรเดีย
โอ้ยแล้วมันโหลดนานแบบนี้นี่
ตัวนิเทศอ่ะกูจะเล่นตัวนี้
อ๋อ
โอ้ตายดูท่าจะ
แหละ
ตาย
ไม่ได้เล่นกันแล้วดูท่านะ
ต้องเป็นพวกเราอีกแล้วที่อยู่กัน3 คน แล้วก็เพื่อนในเบิ้มอีก1 คน
อยากเล่นแซนคิงว่ะ
แซนคิงตัว
กูเคยเล่นแล้วกูเคยเล่น
อ๋อ
แม็กนัทแม็กมัดแม็กมัด
แล้วสนุก
แม็กมัดแม็กมัดโอเคแม็กมัด
เล่นง่ายใครเอามา combo ผมได้หมด
กูจะเล่นเอิร์ธเชเกอร์
เฮ้ย มึงกะเอา combo ในฝันแบบบึ้มๆเลยไหมอะ
เราจะเล่น combo กันนั้นเนี่ยร้อยเราอยู่กันครบทุกคนแล้วกูจะเล่นตัวที่กูเล่นไม่เป็นละ
กูแบน PA เลย
อ่าก็ได้ เล่นเนี่ยกูกด accept เลย
แต่โอ๊ตไม่เล่นนะ
อ๋อ เอ้ว่ามันไม่อยากเล่นกับเรานะจริงๆนะ
โดนคิดอยู่ไงว่าเล่นดีไหม อยากเล่นแล้วว่าใครมันไม่เข้าทีวะ
นั่นเลย ไอ้โอ๊ตเลิกเขินสักทีขอร้อง ไอ้โอ๊ตมึงมีเวลาอีก โอ๊ตมึงไม่มีเวลาแล้ว
ไอ้โอ๊ตไม่มีเวลาแล้ว
โอ๊ตตัวมึงกระพริบโอ๊ตตัวมึงกระพริบ
โอ๊ตมึงเวลาแค่
ลบ6เวลา-6 -7อ่ะ
มึงช่วยตอบอะไรพวกกูสักหนึ่งอย่างได้ไหม
แล้วทำไมจอกูดำนี่
เอาแล้วจอเพื่อนกูดำแต่จอพวกกูติดแบนไปแล้ว
เด็กสมัยนี้เป็นอย่างนี้กันไปหมดนะ
โอ้ยจานครับเขาไม่เข้าข้างผมเขาไม่เข้าข้าง
กูก็ไม่เข้าใจ
เฮ้ยแต่รอบนี้โอ๊ตกดไว้นะรอบนี้โอ๊ตกดไว้นะพิสูจน์แล้วนะเป็นแม่เบิ้มแทนที่กดช้า
ผม
กดพรุ่งนี้ก็ทันนะเฮียเพราะไม่ได้เล่นอยู่แล้ว กูไม่ได้จะเหน็บแนมนะไอ้โอ๊ต
กูก็ไม่ได้จะว่าอะไรนะโอ๊ตแต่มึงส้มอีกแล้ว
กูจอกูแดงไปแล้ว
อะ
เอาแดงเลยเหรอ
แดงเหลือ โอ้ แดงจริงดอก เอ้ยมา
เฮ้ยสวยไอ้เหี้ยโอ๊ตสุดยอดมึงเก่งมากเพื่อน
เฮ้ย โอ๊ตมึงที่สุดเลยเว้ย
มึง คือที่สุดอะมึง
จริงโอ๊ตมึงเก่งจัดเลยแค่นี้มึงก็เก่งแล้วเข้าเกมนะ
ถ้าไม่มีมึงสักคนอะคือถ้าไม่มีมึงสักคนอะ
พวกมึงคงได้เล่นไปนานแล้วไอ้เหี้ยจะมีกูสักคน
แต่มันเล่นไม่สนุกไงไอ้เหี้ยถ้าไม่มีมึงอ่ะ
ถูกต้องเพื่อนรัก
เอ้ยแบน
กูจะเล่นตัวอะไรนะเมื่อกี้กูพูดไปประมาณ16ตัว
กูจำได้ว่าเอ้ยกูอยากเล่นไทนี่อ่ะ
กูไม่ได้พูดไทนี่เลย
โอ้ยตรงเหี้ยกูอยากเล่นผีเหี้ยนี้
ไปล่างไปล่างไปล่างไอ้นาไปทำเกมมา
ไปเพิ่มไป
ไอ้นา เราต้องทำเกม
เอ้าเจ็ดแม่ไม่ซื้อของเทียกู
กูค้างไปแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค้างได้ค้างได้ตรงนี้คือมึงค้างยังไงก็ได้โอ๊ต หมอลำคำโต
แต่กูได้ยินเสียงกำลังเริ่มเกมไปแล้ว แต่กูยังอยู่หน้าเลือกตัวอยู่เลยไอ้ห่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอแค่มึงอยู่
กูได้เล่นแล้วกูได้เล่นแล้วพอใจ
ขอ แค่มึงอยู่กับกูโอ๊ต
ไอ้จานเราเอาขันเอานั้นเอางั้นเลยเหรอ
เอาอย่างนั้นเลย
มึงตัวอะไรมาเนี่ยมึงเอาตัวนั้นมาเลยเหรอ ไอ้เหี้ยรูมอยู่ตรงไหนวะ
ตรงนี้ไงรูนอะไรรูนปกติเหรอ
รูมฝั่งเราไม่มีเหรอมีแต่ฝั่งเขาใช่ปะ
นี่ไงนี่ไง ที่แสงๆอ่ะเห็นปะ
ไป
หมายถึงรูนอะไรมึงเหรอรูนตังเหรอ
ลุน นี่ไงเออ
รูนตังอยู่ไหนอ่ะ มึงรู้ยังว่าเราสามารถตีไอ้เชี่ยพวกเชี่ยนี้ได้นะนี่พวกเชี่ยนี้
อะไรตีลูน
มันจะเป็นสิ่งก่อสร้างขึ้นมาแล้วเราจะได้ชาร์จฟรี
อุ้ยจริงปะ
แต่เราไม่ตีกันเลยกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีให้ตี
มันไม่ได้ตีอ่ะเข้าไปกดอ่ะมันเหมือนเป็นไล่เหมือนไล่อัพโพสอ่ะ
เฮ้ย
ของฟรีนะ
บัตรเกเนตทำอะไรได้นะ
บัตรเกณฑ์เนตคือ item เหรอ
ปลาแล้วมันจะ slow แล้วก็โดน damage 50แล้วก็จะโดน damage อีก10
แต่กูเสียเลือด
15 5วิมั้งวิละ 15แรงอยู่
บัตรเกณฑ์ จำไม่ได้อ๋อของใหม่นี่หว่า
คือซื้อมาเพิ่ม stat ก็คุ้มแล้วอ่ะเพิ่มได้50อ่ะ
ใช่
อืม
แต่ว่าใช้ก็ใช้เลือดเหมือนกัน
แต่ซื้อมาคือกูว่าทำเกมได้ แล้วทำไมต้องเป็นในที่ตีไกลนี่วะลองว่า skill 2ก่อนนะ
ไอ้เหี้ย
ลองว่า skill 2
ลิงก็ตีไกด์ไอ้เหี้ยนั่นก็ตีไกด์สัตว์ดิ
ลองว่า2ก่อนไอ้สัตว์เกิดกู
เฮ้ย ช่วยด้วยเฮีย
โอ้ยเจ็ดแม่กูมาเลยสัตว์นรก
เอ้ยเอวมาแล้ว ไอ้เบิ้มมาเลยเหรอเรายังเวลหนึ่งอยู่เลยนะ
ไอ้เชี่ยซุดนี่มันต้องโดนกู 2 ทีอ่ะเอาจริงๆนะ
เอาแค่ตอดแค่ตอดตอดแค่ตอดตอด
ใช่เหรอใช่เหรอเราต่อจริงนะเราต่อเราต่อนะ
ตอดตอดรอตอดรอตอดตอดเก็บอยู่นะแค่ครึ่งหลอดแล้วน่ะมึงรอเวล2กูตันมึงตันกูยกมึงยก
รอเวล3ไหม เวล3 skill มันแรงอ่ะกูไม่ได้
แล้วแต่
up 3มาด้วยขี้เกียจ up
อย่าหิวเลือดดิไม่ชอบ
2ไรเหี้ย
โอ้โคตรแคบเลยนะ
มันเวล1ไอ้เบิ้มใจเย็นๆเออมึงดูรั
อ๋อเหรอ กว้างกว่านี้อะเมื่อก่อนนะ
ช่วยด้วย
ศมีมึงดูรัศมี
จำได้มันกว้างกว่านี้
425 500 525แล้วก็650อุ้ยแต่มันจะตัน2ไม่เอา แยกกันเบิ้มแยกกัน
แรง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 แต่ครบ3แฟกแล้วคุณต้องออกรองเท้า
ออกรองเท้าแดงมาก่อนก็ได้
ออกรองเท้าอันนี้เลยฮิวใหญ่เลย
รองเท้าอยู่ใหญ่เลย
หรือ warp เดี๋ยว warp ดีกว่า warp ไปช่วย
วาร์ปดีกว่าวาร์ปไปทำเกม
warp หนึ่งนำด้วยเอาดิ
เฮ้ยถ้ากูโยนมันเข้าป้อมแล้วมึงตันน่าสนใจนะ
perfect นะ perfect นะมัน
แป๊บนึงรอก่อน
perfect นะ
รอคิดทัน ไป
เรียบร้อยนะทรงนี้เรียบร้อยนะ
ไม่ได้จะรู้ไอ้เหี้ย
ไม่ได้จะสนนะ
ไอ้เหี้ยนี่ไม่เคยเล่นฮอนเลยนะ <laughs> ไม่เคยเล่นฮอน
ไม่เคยเล่นฮอนเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้ยเย็ดแม่คลิกขวาไม่ติดไว้
โอ้ขอโทษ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  โอ้ stack มันครบเบิ้ม stack มันครบ
อย่ายืนใกล้กันอย่ายืนแค่เดียวเดียวกัน โยนเข้าป้อมโยนเข้าป้อม
พวกเอาเลยเหรอ
ไม่
นี่โยนแล้วเบิ้ม
ลดเลือดลดเลือด
ไอ้นาขอโทษตันก็
ตึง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 
สวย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 
ไอ้ซุดไม่อยู่
สวยไหมเบิ้มสวยปะสวยปะ
สวย
พอ
มี skill ปะไม่มีนะ อานาเมานาเมา
โอเค
เอาฟุกมึงเกิน
เออโดดขึ้นนี่
กูล่อ
ไป
โอ้ยสวยนะสลัดมาก
ไง
กู
กูล่อไงกูล่อ
ทำโยนพลาด
โอ้โห
กูล่อไง
เพื่อนกูมันเก่งว่ะ
ลูตาแกเนตไอสัตว์
<laughs>
อะไรอะไรเครดิตยี่อะไรวะ
กูลืมปาเกเนตมันตายไปแล้วไอ้เหี้ยเกมหมา
ใจเย็นปุ๊บ เฮ้ยกูไปเก็บแตงโมก่อนไม่รู้มันคืออะไร โอ้กูไม่ได้เก็บแล้วเบิ้ม
มาละจู้
มันเพิ่มเลือดเยอะอยู่
เด็กมันไม่รู้ว่าเก็บได้
เพิ่มเลือดเพิ่มมะนาวเยอะเลยอ่ะ
เด็กมันไม่รู้ว่าเก็บ
โอ๊ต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 มันอ้อมมึงอ่ะ
เฮ้ยมันลิงอยู่ตรงนี้นะ นี่ไปหามึง
กูรู้แค่ว่ากูเพิ่มมานากับเลือดเยอะจัดอะ
อุ้ยสุดเวล6 สุดเวล6แล้วนะ
เฮ้ยเอาได้นะ
ลิงอยู่นี่ลิงอยู่นี่
กูไม่เอาลิงนี่กูไม่เอาลิงนี่
สุดเวล6แล้วนะโอ๊ตระวังมันผ่า2แล้วมึงก็
ไอ้ตะคิวเลยกูรอนี่อยู่ไปสวย
ตีได้เลย
ก็แตกแกก็แตกแก กูหนีเบิ้มกูหนี
เฮ้ยมันจะเอาจริงมันจะเอาจริงพวกมึงรอลงบนได้ปะ
สวยเบิ้มสวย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 
เดี๋ยวกูจะแกล้งตาย
นั่นเดียวนั่นเดียว จ่ายนะ
โอ้ย
โคตรเหี้ยโคตร
แต่มันเอาจริงมันเอาจริงมันเอากูจริงมันเอากูจริง
ตีนเลยไอ้เหี้ย
ไม่ได้เอามันไม่ได้เอาแต่เพื่อนเอาแล้ว
ตีนจัดอะ
sniper 6ยังไว้สัตว์ <laughs> เดี๋ยวนี้
ซื้อรองเท้ามานานแล้วเตรียมมานานมันๆนั่นเลย
เฮ้ยกูไปเก็บนั้น
กูไม่มีตันเลยนะกูไม่มีตันเลย
นี่เอานี่เอาเหี้ยนี่กินดิ
ขอ เอ้ยเอาเลือดเอาเลือดเอาเลือดไป
เฮ้ยกูเก็บก่อนเลย
เหี้ยเราต้อง แป๊บนึง10 วิ10 วิรอมานะ
เหี้ยเซอร์ไพรส์เหรอเซอร์ไพรส์เหรอรอมันขึ้นมา
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
เฮ้ยเบิ่ม
บอตี้บอตี้บอตี้
โอ้ยสุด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 
ไป
สุดโอ้ยสุดมาแล้ว
ไม่มีไม่มีไม่มี
อ้าว
เอาเลยแทงเอามาทำไมอะซุดมาทำไมอะ ซุดมาทำไมอะ
ไม่รู้นะ
อยู่นี่
ซุดไม่รู้นะว่ากูมีบิงแล้ว
ไม่รู้นะงงนะตกใจนะ
เอาละเฮีย
ออกท่า
ตีสดตีหลังตีโอ้ช่วยด้วย
มาเรื่อยไป
เบิ่มขาป้อมเลยว่ะ
ไอ้ถั่วเฮียนี่ทำอะไรได้อ๋อ โอเค
อะ
โอ้ยลืมบอกของอีกแล้ว
โอ้
โอ้
โหมันใส่เต็มกระหน่ำเลยอ่ะมันกระหน่ำเลยอ่ะ
มึงเห็นเลนบนไอ้เลนบนป่ะ
แกล้งเข้าดิแกล้งเข้าดิ สวยนะ
เออ เอ้า
อะ
มึงไม่รู้จักอัมบาดอนเหรอ มึงรู้จักอัมบาดอนเหรอ
แต่ว่ามันหิวนี่
ขอเวลหน่อยนะ
ออกทาวาร์ปดีกว่าทาวาร์ปใช้กี่บาท เฮ้ยของกูเสร็จกูแล้ว
ของกูเลยอ่ะของกูเลยอ่ะ
เฮ้ยดัน เฮ้ยไม่ยก
โอ้ นั่นเดี๋ยวนั่นเดี๋ยว ไปฟุกโดนใส่มัน
บัตรเกเนตฟุก
ไม่มีมานานี่
บัตรเกเนต
เฮ้ยเหี้ยเสียดายว่ะ
ไอ้นาแกล้งตายแกล้งตายแกล้งตาย
นี่ ตายแล้ว
สวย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 
ไม่แกล้งอะตายจริงไอ้เหี้ย
ได้หมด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 
ไม่ต้องแกล้งแล้วตายจริง
ได้ต่อได้ต่อได้ต่อ
อ๋อจริงเหรอ
ไอ้ฟุกสไนมาสไนมา
ไม่ต้องแล้ว ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
มึงใจเย็นมึงใจเย็น ไปไม่ได้นะ กูดันล่าง
กูไปได้กูไปได้กูไปได้
กูว่าไปแล้ว
กูไม่มีมานาเท่าไหร่
น่าจะเก็บได้สักตัวสองตัว เอาเร็วเลย
ถอย
สวยสวยสวย ตันแบบนี้ Damage ติดไม่พอนี่ทีเดียว
โอ้โหไอ้สัตว์เอ้ย
กูเลยตายกูตาย ไม่ไงแล้วกูบิงหลบไง
อืมอืม
หาเงินกูหาเงิน
ต้องหาเงินบุ๊ก
จน จนจนกูจนกูหาเงิน
ไอ้เบิ้มสุด
เฮ้ยเอา
แป๊บหนึ่งนะ ปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัย เลือด1,000อะได้ป่าวะ เฮ้ยทีเดียวนี่กลับเลยกลับเลย
ทำไมไม่ตายวะ
ต่อ
เฮ้ยถ้ากูกด W เร็วกว่านี้ โอ้ยมาอีกแล้วสุดมาอีกแล้ว ตัวนี้เดี๋ยวกูไอ้นี่คอมโบให้ก่อนได้นะ
ได้ไป
เอาเลยเลยมันติดนี่อยู่
เอาปิด เชี่ยโยนผิดตัว
เดี๋ยวนะ สองรอบติด <laughs> ไม่ตายสองรอบติดแล้วไอ้เหี้ยนี่
กูมาโผล่ไหนนี่
ข้างล่าง
ข้างล่างไง
มันคือที่ warp นี่เอง
อย่า
warp ฟาร์มเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูอยู่พอดีเลยบังเอิญที่กูอยู่พอดีเลยอ่ะ
โอเคเบิ้มมัน ตามเพื่อนมาแล้ว
บังเอิญมากที่กูอยู่ตรงนั้นอ่ะเอาหรือเปล่า
ไม่น่าไหวพวกเยอะเกิน
เฮ้ยลิงลิงลิง สวย เอาลิงก่อนเลยเอาลิงก่อน โอ้ยเชี่ยมันเปิดนันตีว่ะ
ออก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 
ออกอย่าไปเล่นในวงอย่าไปเล่นในวง ช่วยด้วยช่วยด้วย
ตาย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 พวกเราแล้ว
sniper sniper คนเดียว sniper คนเดียว
รับหน่อย
ไม่ได้ว่ะ
ไม่เป็นไร
ตันพวกตันตรงนั้น
โอ้โห
ตายไปแล้ว
สวยแล้วสวยแล้ว
หนีกูหนีไง
ฉากทำอะไรได้วะนะ Increase the power damage and every 7 unit move force a small single
กูหนีไงกูหนีกูหนีไอ้วอดฟาร์มเลย กูมี warp อยู่ถ้าไอ้วอดโดนก็ โดนไปแค่นั้นไม่มีอะไรหรอก
รวยใครอยากเป็นเศรษฐี
โอ้ยกูอยากเป็น เอาได้ไหมวะ
เอาแล้วลิงเหรอลิงเวล12
เอาตังค์ก่อนแล้วกันดูกัน
อุ้ย sniper นะ
เอาเลยเหรอมัน3 คนเลยนะ ตรงกลางอ่ะ
เนี่ยกูอยู่เนี่ยกูอยู่แม่งเนี่ยกูวินวอล์กอยู่นะ
ถ้าจะเอาก็เวนฟูกำลังไป
อามาดอนอยู่นี่
เอาอามาดอนเลย
ไม่กลับ
เอาอามาดอนเลย
ไม่กลับไม่กลับจริง
เอาเร็วเร็วเลย
ไล่เลยมาดอนเลย
ทำอะไรทำอะไรกลับไปหาเพื่อนกูใหม่
คอนตันปลอมคอนตันปลอมคอนตันปลอม
มึงกลับไปหาเพื่อนกูใหม่
กลางแตกแล้วไอ้เหี้ย
นี่บล็อกความเสียหาย อุ้ยแล้วกูดาวน่าสนใจ
เฮ้ยนะ
ทีมไลฟ์สตีล
หนีเลยเบิ้มหนีเลยหนีเลย
ไม่ไหวละ โอ้เวทพวกนี้แรงมากเลย
ไม่เป็นไรกูวิ่งไววิ่งไวจัดกูวิ่งไวจี
เวทพวกนี้นี่แรงจัดเลยครับ
ไอ้น้ำพุเฮียนี่ทำอะไรได้
โอ้
เก็บแล้วมันจะได้ผลไม้ มันจะมีผลไม้ดอก
อุ๊บผลไม้ดีจัด
เชี่ยทีเดียวทีเดียว
125
ตายไป หัวแตกไอ้เหี้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เวลเวลเวล
เชนหนีแล้ว
ไอ้สัตว์เอ้ยโดนตันพอดี
มืดจัด
ต่อไปก็คิใหญ่เฮ้ยใครบอกแมปมืดนะครับไม่พอใจกูไม่พอใจ
ทีไม่มีให้กูเลย เฮ้ยใครอะ
อย่าแรงเปล่าวะ โอ้ไม่ได้แรงขนาดนั้น
โอ้แล้วมันเดินไล่เลย BKB น่าจะจำเป็นหน่อยๆละตอนนี้
แล้วกูป่าต้นไม้เลยกูป่าต้นไม้เลยโดนแรงมากโดนแรงมาก <laughs> คอมโบเวียนไง ไล่เลยไล่เลยไล่เลย เอา
เฮ้ยหาย
นี่
ไอ้เหี้ยอะไร BKB ปั๊บกูกดเลยแม่เป็นไงถึงปะล่ะไอ้เหี้ยกดผิด จัด
โชว์ของ นี่เบิ้มนี่ที่กูบอกเอ้ย
อะไรนะ ไอ้เหี้ยคืออะไร
เบิ้มดูตุ๋ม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 ป่า
อ๋อปลาไม้เห็นอยู่เคยเห็นอยู่
นี่
เอ๊ะนี่คืออะไรอ่ะนายกูเก็บได้ปะ
กูก็อยากรู้เหมือนมึง
อ๋อมันได้เวลไอ้เหี้ย
นี่
อันนี้ต้องช่วยกันตีมันได้ฉาดสุ่มแต่แม่งค่อนข้างที่จะ
ไม่มันไม่ได้สุ่มมันให้คนที่เงินน้อยที่สุด
เหรอ
อ๋อมันเป็นเลือดเว้ยแต่ว่ามันจะรีเรื่อยๆซึ่งกูตีแรงอยู่ ใครได้ชาร์จ
สิ่งนั้นมันคืออะไร
ไอโอ๊ตใช่ไหมที่ได้ชาร์จมัน
มั่นใจว่าเป็นในโอ๊ต กูว่า อันนี้อะไรโอ้รีเจน
เกมแบบนี้เกมแบบนี้สิเงินไม่เฟ้อ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
เฮ้ยใครอะใครอะ
เฮ้ยสุดๆกูคอมโบเดียวตายเลยนะ นี่มึงเห็นไหมเบิ้มวิลเลนเจอร์นี่ ดูนะเบิ้มดู ทีเดียวไม่ตาย ชิบหายแล้วเบิ้ม มึงช่วยด้วย
หายจริงอันนี้จะหายจริง
ไอ้ทีเดียวนี่
ได้หนึ่ง
ทีเดียว
กูได้สไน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 
ช่วยโอ๊ตหน่อยกูช่วยโอ๊ตอยู่กูช่วยโอ๊ตอยู่
มีดิ้งไหมไอ้ฟุก
4 วิ 3 วิ 2 วิ 1 วิ
ดูแรกไปเลยก็ได้สกิลแรกทุบคนเดียวละคนเดียวละ ใครเลื่อน
อ๋อกู สวยสวยสวย
อันนี้400ไม่ทันไม่ตี
ของดีเอ้า ไอ้ที่ตังกู อุตส่าห์รู้อยู่คนเดียวเหี้ย กดเลยกดรวยเลยจะรวยอยู่แล้ว
รู้เท่าไม่เท่ารู้งี้
Sandstorm กู stun ได้ด้วยเหรอสตาฟ้า Dead Apply Barrel Strike Barrel Strike
อ๋อใช่ใช่เบอร์
คือยังไงวะนะ Sandstorm แล้วมันตันยังไงวะเข้าใจวะ
อ๋อไม่ตันแค่หนามเฉยๆแทงออกมาแบบซุ่ม
ก็ Barrel Strike มันก็คือ skill หนึ่งอ่ะมันตันอ่ะ
ซึ่งจะ สตันและสร้างความเสียหายแก่ศัตรูเหมือนกับอุ้ยเชีย
เออ
ทุก 0.2 วิอ่ะ
เชี่ย
1 วิออก
โกง
1 วิออกมา5
กูเอาเลยกูเอาเลยกูซื้อเลยกูซื้อเลยกูซื้อเลย
ไม่
โอ้ขี้โกง
มีคนโดนนะมีคนโดนนะกำลังไปนะ
พวกถ้ามึงหนีมาได้มึง ชนะเลย
เนี่ย
กูกะจะยืนสวนไอ้สัตว์
ไม่ไหววะ
ไหวไหวยี่ไหวเลยอ่ะ
อ๋อไม่ไหวไม่ไหวนี่ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว รอได้ป่ะเดี๋ยวกูซัดอันนั้นให้
ตา
เจอเป้าหมายแล้ว
โอ้โดนปูนแรงจัด
ตัวบางๆก็
BKB ไม่จำเป็น
โอ้ยเชี่ยนี่ถึก
รอเต็มที่แล้วกูรอเต็มที่แล้ว เฮียบิงมันอันติกูมันสั้นจังวะ เริ่มระยะแล้วเนี่ย
เข้ามาทำเชี่ยอะไรเนี่ย โอ้โหมึงซอยบ้านกู
กูใส่เลซิทานแบบสุดๆเลยนะการเวทกูเนี่ย มันเวทกูเท่าไหร่เนี่ย
ไอ้เหี้ยโดนแบบตัวระเบิดอะเว้ยโคตรแรง
เมจิกเรซิแทนกู50 เปอร์อะไอ้เหี้ยกด BKB อีกกี่เปอร์กด BKB อีก50
เฮ้ย BKB มันกัน50อ่ะไม่ใช่80อ่ะ
50
50เองเหรอนึกว่า80
มัน ไม่ได้ immune ละ
ใช่ใช่ใช่
แย่จัด
เฮ้ยคนเดียวบอกว่าอยู่คนเดียวบอกว่าอยู่มันล่อวะ เฮ้ยสวยสวยสวย ปับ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 
อุ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยกูลดก่อเวทมันทีเดียวเลือดบุบไปเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เฮียนี่มันกดไอ้นั้นอะไรนะไอ้เพื่อนมึงกดไอ้นั้น
อ๋อไอ้ฉีดเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาเรียกอะไรไอ้บินบล็อกใหญ่อะ
อ๋อเอามันเบรกโอเค
เออ
ใจเหี้ยกูงง
มันเบรกมันเบรก
แรงอยู่แรงอยู่
เฮ้ยมึงเห็น sniper ไหมเบิ้มดูนะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
กำลังจะวิ่งกูกำลังจะบิงเลยมึงบอกไม่ได้เฉยเลย
คือกู combo เซตเดียวแตกอะ sniper
เฮ้ยนานนะ
มึงเห็นทุดไหมเบิ้มมึงเห็นทุดไหมมึงดูดู โอเคเบิ้มกูแตก
ไอ้สัตว์เอ้ย สวยโอ๊ตสวยงามเพื่อน ยอดเลยเพื่อนรัก
สวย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 เอาว่ายิงหน่อยยิงหน่อย
กลับเลยโอ๊ตกลับเลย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 
โอ๊ตยิงหน่อย เอวได้เอวหนีได้อยู่ โอ๊ตกดอันนี้เลย เอวกลับมายิงหน่อย ยิงเลยยิงเลยมึงยิงแรงมากยิงแรงมาก
มึง immune ด้วยไม่ต้องกลัวเลยเลย
เชี่ยมึงยิงเป็นเวทอ่ะมึงยิงเป็นเวทอ่ะ
กูได้หลังหมดกูได้หลังหมด
สวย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 สัตว์หมาพวก กูแทง ตีหน่อยพวกมึงตีเร็วอ่ะ หมายถึงตีเอสตอมเข้าบนหัว
กูก็ว่า
ไอ้ฟ้าบนหัวไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เอ๊ะ
ป้อมยังตีไม่ได้เลย
ก็ตีป้อมไม่เข้านี่นะให้กูตีอะไร
ได้ยังไงไอ้สัตว์
เหมือนเราสื่อสารกันผิดนะ
ไอ้ตีบนหัว10 วิ10 วิยังนั้นเกิดน่าจะได้ป้อมอยู่มั้ง
ได้
ได้กูมาแล้วนะ
ไป กลับบ้านเราดีกว่า
ไป
อันตรายแล้ว
รอ
ตัวชานอยู่ไหนอะบนหรือล่างอะ
ไม่รู้เลยอะตอนเนี้ย
เดี๋ยวกูไปเช็คบนให้ ฟุกมา
ใช้กลาง
เอากลางแล้วเหรอ
มาช่วยกลางเลย
มาแล้ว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 กูมากลางแล้ว
โหไม่ไหววะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแรงชี้โอ๊ตแรงสัตว์เลย
โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ว้าวว้าว
ว้าว
เอาอีกโอ๊ตเอาอีก
โอ๊ตเอาหมดเลยเอาหมดเลย
เมื่อเพื่อนกูเกิดแล้วไงก็กูทำเกมต้นเกมไม่ดีไง
กูภูมิใจว่าโตแล้ว แล้วมึงไปไหนซุดมึงไปไหนมึงไปไหน
โอ๊ตมันโตแล้วดีใจวะ
อ่ะเจ็บไป
หมดจบเกมไอ้เหี้ยเอ็น
กูไม่ เอ็นไหนน้อง
ไอ้เจี๊ยก็มาดิสัตว์เจ็ดแม่เอ้ย
อุ้ยเจ็บแต่เพื่อนกูพูดแล้วเพื่อนกูพูด
โอ้ยเริ่มพูดได้แล้วพูดเป็นเลยพูดเป็นเลย เก่งแล้วพูด
คล่องเลยเพื่อนกูคล่องเลย ดูที่มันจะต้านทาน damage ได้มากแค่ไหนพวกเหี้ยนะ โทษทีพี่ไม่ยื้อน้องพี่ไม่ยื้อ
ยิงชิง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 
สวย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 ยิงแบบสองปืนยิงแบบสองปืน
ยิงชิง มันอยู่สองปืน double ปืน
กูจบจริงไอ้เหี้ย
กูพ่นสติกเกอร์เลย
กูจบจริงไง
แล้วกูโลเต้นเลย
แล้วมันจ้องจะเล่นกูตั้งแต่ต้นเกมเลยนี้
กูเห็นว่าได้ยิงกูก็ดีใจละเกมนี้
อย่าโอ๊ตจริงทีเหยียดแหมเลือดหายหมดเลยเฮียพวกนี้
แล้วยิงเป็นเวทไอ้เหี้ย
กูดีใจนะที่กูเปิดแล้ว
แล้วผู้เล่นทรงคุณค่าไง
มีคนตามกูดีใจ
ผู้เล่นทรงคุณค่าไง
กูได้ทรงคุณค่า เพื่อนกูไปแล้ว
กูดีใจนะที่เน็ตกูยังเล่นกับพวกมึงได้ดีใจนะ
<laughs>